สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentaclesstar ไม่ได้พบกันนานเลย ไม่ทราบว่าทุกท่านสบายดีกันไหมคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝากนะคะทุกท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ติดตามกันไปอย่างนี้ด้วยกันตลอดกับช่อง Pentaclesstar ของผู้อ่านนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เดือนกรกฎาคมแล้วก็มาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักของคนโสด ชาวราศีมีนกันนะคะ ว่าความรักของพวกคุณนะคะ คนโสดชาวราศีมีนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลยอืม ราศีมีน ดูแล้วคุณน่าจะฮอตนะคะ ช่วงนี้ น่าจะมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงในแง่ ถ้าเป็นคนโสดนะ ที่บอกว่าไม่มีคนคุยนะคะ แต่ดูสิ ไพ่แบบ Major Arcana ขึ้นเยอะมากๆ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว ราศีมีนคนโสดเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ ดูสิ ใต้สำรับก็ยังเป็นสามถ้วย <laughs> Oh my god ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอแสดงความดีใจกับคนโสดที่ผู้อ่านมองว่าไม่น่าจะโสดอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีข่าวดีนะคะ เข้ามาในเรื่องความรักนะคะ ผู้อ่านบอกเลยอาจจะเป็นข่าวดีทั้งเรื่องการเงิน ความรักนะคะ โชคลาภเนี่ยแหละ แล้วโชคลาภที่บอกเนี่ยมันก็จะเป็นโชคลาภจาก การเงินนะคะ การงานของคุณก็ได้ที่จะได้มาไม่อย่างแบบได้แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หล่นลงมานะคะ เหมือนเป็นพรจากฟากฟ้าเลยทีเดียวนะคะ ผู้อ่านนะคะให้พลังงานไว้หลวมๆแล้วกันว่าจากนี้ไปอีกสัก สองถึงสาม เดือนนะคะ ลองดูนะคะว่าคุณมีโชคอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นเงินที่ไม่ได้คิดมาแล้วว่าจะได้ก็อาจจะได้เงินที่ลืมไปแล้วอ่ะอาจจะแบบมีโผล่เข้ามาในชีวิตทำให้คุณแบบเออรู้สึกดี ถึงแม้จะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่อะไรนะ แค่แบบเป็นเงินที่แบบ เอ่อจากอะไรที่คุณฝากไว้นานแล้ว หรือเงินมรดกเก่าอะไรที่คิดไว้นานแล้ว แล้วแบบลืมไปแล้วอะไรเงี้ย ไม่ได้คิดถึงแล้ว มันก็อาจจะกลับวนมาก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณมีไพ่หกถ้วย ผู้อ่านบอกเลยนะ ถ้าเป็นเรื่องการเงินการงานนะ ของชาวราศีมีนนะ ในช่วงนี้นะคะผู้อ่านบอกเลยว่าคุณนะจะมีโชคดีนะคะ จะมีโชคลาภเข้ามา ถ้าคุณชอบเสี่ยง ไม่ว่าจะด้านไหนเนาะ ด้านหวย ด้านลอตเตอรี่ ด้าน อะไรก็แล้วแต่ ลองดูก็ได้นะคะ แต่มันอาจจะไม่ใช่พลังงานที่ตรงกับทุกท่านทั้งหมด แต่ผู้อ่านบอกเลยว่าคุณลองได้ เพราะว่าเนี่ยคุณได้ไพ่พลังงานนะตอนเนี้ย ในช่วงกรกฎาคมนี้ถึงสิงหาผู้อ่านมองไว้เนี่ย สองถึงสาม เดือนนี้ลองดูก็ได้นะคะเผื่อจะมีดวงกับเขานะคะเพราะว่าไพ่ถ้วยเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งเก่าๆอาจจะเป็นเงินเก่านะคะแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะผู้อ่านมองดูว่า คุณจะมีคนที่เข้ามาแล้วผู้อ่านอ่านเป็นสองกรณีแล้วกันนะ คือถ้าคนโสดที่คุณโสดจริงๆคุณบอกว่าคุณไม่มีใครผู้อ่านบอกได้เลยว่าคุณจะมีคนที่ เป็นคนที่คนคุณอาจจะคุยเก่าๆอ่ะก่อนหน้านี้ที่คุณไม่ได้คุยกับเขานานแล้วนะคะเขาอาจจะกลับเข้ามากระทันหันนะคะมาติดต่อคุณมามอบความรักขอโอกาสให้กับ ขอโอกาสกับคุณน่ะอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะหรือ อาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้เลยนะความสัมพันธ์เก่าของคุณนะคะที่ห่างหายกันไปนานแล้วจนคุณลืมไปแล้วนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนใหม่พลังงานใหม่แต่เขาเป็นคนไกลจากคุณไกลในที่นี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในประเทศเดียวกันเนี่ยแหละเป็นคนไทยแต่ว่าอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละอำเภอก็ถือว่าไกลแล้วนะอยู่กันคนละเขตแอเรียก็ถือว่าไกลแล้วค่ะหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติไปเลยต่างภาษาและมีอายุน้อยกว่าคุณบอกได้เลยนะคะหกถ้วยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนไกลได้เจอคู่นะคะคุณจะรู้สึกถูกตาต้องใจเขาทีเดียวแหละคนนี้นะถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณคุณจะอาจจะมีเซนส์และรู้ได้ทันทีว่า เออฉันถูกใจคนนี้ประมาณนั้นแล้วคุณจะรู้สึกว่าเออคนนี้แหละใช่อะไรแบบนี้นะคะผู้อ่านบอกได้เลยว่า มีสองกรณีสำหรับคนโสดนะแล้วอาจจะเป็นคนไกลได้เห็นไหมคะมีไพ่สามไม้นะคะอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะหรือว่าคุณเองนั่นแหละที่แบบรอใครทางไกลอยู่ถ้าคนโสดที่มีคนคุยนะคุณอาจจะรอ รอที่จะเจอใครในชีวิตจริงคุณอาจจะแบบว่าคุยกับเขาในโลกออนไลน์นะคะมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วคุณก็รอที่จะได้เดทกับเขาตัวเป็นๆก็ได้นะคะอาจจะแบบรอคอยการเดินทางมาเจอมาเจอมาเดทกันนะคะแล้วผู้อ่านมองดูว่าทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะต่อจากนี้ผู้อ่านบอกเลยเพราะว่า Temperance หมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์การเดินทางเหมือนกันตัวคุณเองนะชาวราศีมีนคุณมีเกณฑ์การเดินทางถ้าคุณได้เดินทางนะคะในระยะนี้ไม่ว่าจะระยะสั้นหรือระยะไกล คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องการงานชีวิตนะคะของคุณเองหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์นะคะคุณอาจจะมีความรักใหม่เข้ามาที่มีความต่างกันค่อนข้างมากอย่างที่ผู้อ่านบอกเป็นความต่างที่อาจจะเป็นเรื่องเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมศาสนาคนละศาสนาถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยเหมือนกันแล้วต้องมีการปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างเยอะนะคะแต่บอกได้เลยว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี เพราะว่าคุณมีหนึ่งเหรียญเข้ามาหนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นข่าวดีนะคะ ที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะฮอตอย่างที่ผู้อ่านบอกสำหรับคนโสด เพราะคุณมีเก้าถ้วย ฮอตมากนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยไพ่ Major Arcana คุณมีกี่ใบ ผู้อ่านจะบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณมีไพ่ Major Arcana ไพ่ใหญ่เนี่ยถึงห้าใบนะคะ ชาวราศีมีน ผู้อ่านบอกได้เลยว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจจะมากกว่าห้าคนน่ะ <laughs> คนโสดอาจจะบอกว่าใช่เหรอ ใช่เหรอคะ ไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะ อย่างน้อยนะ ผู้อ่านมองดูว่า คุณลองสังเกตดูละกันนะคะ นับจากเนี้ยลองสังเกตดูว่ามีพลังงานคนที่เข้ามาในที่ทำงานก็ได้ คนที่แบบเข้ามาในสังคมเพื่อนฝูงของคุณนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาแบบว่าตรงๆตัวอะไร แต่บอกได้เลยว่าเขาอาจจะเข้ามาแบบ ค่อยๆเข้ามาหรือแอบส่องคุณน่ะอยู่นานแล้ว หรือเข้ามาคุยตีสนิทเหมือนเพื่อนก่อนอะไรเงี้ย เป็นคนในที่ทำงานคุณได้ อายุไล่เลี่ยกันได้ เพราะว่ามี Emperor นะคะ อายุ อายุไล่เลี่ยหรือมากกว่าคุณ มีคุณวุฒิวัยวุฒิมากกว่าคุณ อายุอ่อนกว่าได้นะคะ เป็นเพื่อนเก่า คนคุยเก่าก็ได้นะคะ Emperor นี่อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า เป็นหัวหน้างานคุณก็ได้นะอ่า หรือว่าเป็นคนที่อายุต่างกว่ามากๆ แต่มากกว่าคุณน่ะมากๆเลย แล้วเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะพลังงานความนิ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกับว่าโปรไฟล์ดีนะคะ เป็นมาดผู้ใหญ่สุขุมนุ่มลึกนะคะ เพราะว่ามีไพ่ Hierophant เนาะ ไพ่พระ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงออกก็ได้นะ จะมีทั้งคนที่แบบนิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ พลังงานเนาะ หรือว่าเป็นคนที่แบบลักษณะแบบโปรไฟล์ดีเป็นผู้นำเหมือน Emperor นะคะ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ อายุมากกว่านะคะ หรือไล่เลี่ยกันเป็นชาวต่างชาติได้ หรือว่าเป็นลักษณะของ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ ก็สามารถที่จะเป็นคนที่นิ่งๆ โปรไฟล์ดีนะคะ ดูแบบโอ้ยมาดเป็นผู้ใหญ่เลยอะไรเงี้ย อาจจะเป็นคนที่คุณแบบเออ ไม่คาดคิดก็ได้นะ คนคนนี้นะ อาจจะอยู่ในที่ทำงานของคุณนะคะ แล้ว บอกได้เลยว่าพลังงานที่เข้ามานะคะ มีทั้งชาว ธาตุไฟ ธาตุดินนะคะธาตุดินมาแรงเพราะว่ามี Hierophant กับ King of Pentacles เนาะไพ่พระกับไพ่ ราชาถือเหรียญนะคะ บอกได้เลยว่ามีทั้ง ธาตุไฟนะคะธาตุดินธาตุน้ำนะคะมาแรงคือเข้ามาหาคุณเนี่ยผู้อ่านบอกเลยนะ พอด้วยความที่คุณฮอตและถ้าคุณยิ่งเปลี่ยนแปลงได้เดินทางอะไรอย่างเงี้ยในระยะสั้นระยะใกล้ระยะไกลอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันหรือในเรื่องการงานของคุณน่ะคุณอาจจะเจอคนเหล่านี้เข้ามาขายขนมจีบกับคุณนะแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยแบบบางคนก็ถูกใจบางคนก็รู้สึกทำให้คุณแบบฝืนใจก็ได้นะถ้าคุณไม่ชอบนะคะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าอยากหลีกหนี นะบ้างอยากจะแบบอยู่เงียบๆคนเดียวบ้างเป็นครั้งคราวแต่จริงๆแล้วอ่ะ เปิดใจค่ะผู้อ่านอยากให้แบบ ชาวราศีมีนเปิดใจเนาะไม่ว่า คุณนะคะจะปฏิเสธอยากจะแบบทำงานอยากจะอยู่เป็นโสดสักพักหรืออะไรก็แล้วแต่หรือโสดมานานแล้วให้ลองเปิดใจดูนะคะคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยแต่ละคนก็มีนิสัยไม่เหมือนกันพลังงานแต่ละธาตุก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟทุกคนก็มีลักษณะนิสัยต่างกันไปแต่ถ้าคุณไม่เปิดใจเนี่ยคุณจะเรียนรู้ได้ยังไงอะคะว่า เอ่อ แต่ละคนเป็นยังไงเนาะคุณก็ต้องเปิดใจเรียนรู้ที่จะคุยกับเขานะคะจริงๆคุณเองก็เหมือนรอคอยแหละอะไรอะความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะในใจของคุณลึกๆอะผู้อ่านมองดูว่าคุณอะรอคอยอยู่แล้วและคนที่จะเข้ามาเนี่ยในเนี้ยก็เลือกดีๆแล้วกันมันจะมีคนนึงแหละที่เป็นคนที่ใช่นะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะส่งมาให้คุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออ่ะไม่ว่าคุณจะเป็นพุทธเป็นคริสต์นะคะนับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณได้ภาวนาขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแล้วก็คนที่จะเข้ามาเขาก็มีความที่จะเป็น soulmate เนื้อคู่ของคุณ twin flame นะคะและเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำให้คุณเหมือน เหมือน เปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยนะคะเพราะว่า Temperance ขึ้นมาคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแต่ให้เลือกดูดีๆนะคะคนที่เข้ามามีหลากหลายนะคะมี Devil เขาก็อาจจะเป็นคนที่ ทำให้คุณแบบเข้ามาแล้วหลงในภาพลักษณ์ของเขาก็ได้นะคะ บางคนคุณอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะชอบในรูปรสกลิ่นเสียงเนาะทุกคนน่ะชอบคนที่ good looking ใช่ไหมคะหน้าตาดีอยู่แล้วแต่ขอให้ระวังนิดนึงแล้วกันนะคะคนที่เข้ามาเยอะก็จะต้องมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปนะคะเชื่อว่าคุณน่าจะแยกแยะได้นะคะว่าใครเป็นคนดีใครเป็นคนไม่ดีถ้าคุยกับคุณแล้วเขามีความลับไม่ชัดเจนนะคะคุณก็ตัดจบได้นะคะไม่ต้องสานสัมพันธ์ต่อแต่ถ้าใครมาแล้วมั่นคงกับคุณชัดเจนคุณก็สามารถไปต่อได้นะคะผู้อ่านมองดูว่าคุณมีข่าวดีแน่นอนนะเพราะว่า มีหนึ่งเหรียญเข้ามานะคะ จะด้วยการเงินที่คุณอาจจะได้อะไรเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นโชคใช่ไหมคะ แล้วไพ่ใต้สำรับของคุณเนี่ยยังออกมาเป็นสามถ้วยอีกอะบอกได้เลยว่าคุณมีสิทธิ์จะพบรักนะคะ พบเนื้อคู่นะคะ พบคนที่ใช่ใน ในงานของคุณหรือว่าการเดินทางหรือว่าหรือว่ากระทั่งไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนนะคะ คุณก็สามารถที่จะเจอคนคนนี้ได้นะคะ อาจจะมีการแนะนำมาจากเพื่อนๆได้หมดนะคะ โอกาสเข้ามาแล้วนะคะ เป็นไพ่พลังงานที่ดีมากสำหรับคนโสดชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงกรกฎาคมนี้นะคะ ผู้อ่านบอกได้เลยว่า คุณจะไม่โสดอีกต่อไปแล้ว ชาวราศีมีนไหนมาดู ไพ่ Angel Answer นะคะ อยากจะบอกอะไรให้กับราศีมีนคะ ขอสองใบค่ะ โอ้ take action เห็นไหมคะ ลงมือทำเลย ถ้ามีคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ ให้คุณเปิดใจกับเขาคุยกับเขาสานสัมพันธ์ได้เลยนะคะ There's something better เห็นไหมคะ มันจะมีอะไรที่ดีกว่าสิ่งเดิมๆแน่นอนนะคะ ขอแค่เพียงคุณเปิดใจนะคะ ลองคุย take action ดูนะคะ ถ้าคนเข้ามาแล้วเราปิดใจนะคะ ไม่เปิดใจ คุณก็ไม่มีวันได้รับรู้นะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ คนที่เข้ามาคุยทุกคนก็นิสัยหลากหลาย ต้องลองเปิดใจดูนะคะ ไพ่ Angel บอกว่าถ้าคุณ take action นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว มันจะต้อง better แน่นอนนะคะ มาดู Oracle card กันนะคะว่าไพ่ Oracle card อยากจะบอกอะไรคุณขอหนึ่งใบค่ะ The Runner โอ้ Runner is a codependent relationship, fear of intimacy, listening to ego โอเค ไพ่อยากจะบอกให้คุณนะคะ ให้คุณแบบ take action นั่นแหละ ก็คือให้คุณ move forward เดินไปข้างหน้านะคะ คือให้คุณอะเอ่อ negotiate คือเหมือนกับว่า พยายามทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่นะคะ พยายามแบบเปิดใจอย่า fear อย่ากลัวนะคะ ให้ listening หัวใจของคุณเองนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณปิดใจที่คุณมีอคติอยู่อ่ะ มันอาจจะปิดกั้นความรู้สึกที่ไม่ดีทั้งนั้นเลย ขอให้คุณเปิดใจ open mind open your heart นะคะ เปิดใจเปิด เปิดใจ เปิดสมอง เปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รับนะคะ คนที่จะเข้ามาไม่ว่าคนประเภทนั้นเขาจะเป็นแบบไหน แต่ขอให้คุณเปิดใจแล้วคุณจะได้พบกับคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าคุณไม่รู้สึกดีขึ้นนะคะ ชีวิตคุณเหมือนดำดิ่งลงอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะคะ ขอให้คุณแบบพิจารณาดีๆ เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็ต้องมีคนไม่ดีนะคะ ในบรรดาที่เขาเข้ามา แต่บอกได้เลยว่า ราศีมีนคุณมีเสน่ห์มากนะคะ ในช่วงกรกฎาคมนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพกว้างๆนะคะ เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ถ้าอยากจะปรึกษาส่วนตัวนะคะ ผู้อ่านยินดีมากๆนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้ด้วยนะคะ ติดต่อทาง description box รายละเอียดข้างล่างได้เลยนะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกท่านพบกับความรักความสุขความสมหวังกันทุกคนเลยนะคะ พลังงานความรักเป็นสิ่งที่ดีเสมอ ผู้อ่าน confirm <laughs> ว่าดีจริงๆนะคะ ยืนยันอีกเสียงหนึ่ง ถ้าคุณไม่มีความรัก คุณก็จะไม่มีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตนะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ